สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะ วันนี้ผมพามาดูรถเข้าใหม่สวยๆคันหนึ่งนะครับผมนะ สภาพ ต้องบอกก่อนเลยว่า เก็บอีกนิดนึง ขอเก็บอีกนิดนึง เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเพิ่งมาจอดเลยนะครับผมนะ เป็น MG 1.5 X Sunroof นะครับผมเป็นสี two-tone นะครับผมก็เป็นสีเหลืองสลับสีดำนะครับผมคันนี้ ป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 700,000 กว่าบาทนะ แต่วันนี้หายไปครึ่งหนึ่งครับรถแค่ปีเศษๆนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยเหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับผมที่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมชุดโคมไฟของเขาเนี่ยล้ำสมัยมากนะครับผมก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับเป็น LED นะครับผมระบบ Daytime Running Light นะครับผมนะ ไฟโปรเจคเตอร์ของเขานี่ดุดันมากนะครับผมนะ ต่อมาครับผมลายล้อแม็กอย่างนี้นะครับผมก็จะมาเป็นแบบล้อแม็กขอบ 16 นะครับ โดยรอบคันนะครับผมก็จะมีเปื้อนฝุ่นบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม โดยรอบคันนะครับผมบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องทำสีเลย นะไม่ต้องทำสีเลยนะครับ แค่ไปล้างเฉยๆก็พอล้างจอดขายได้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์3จุดนะปกติของ Eco Car นะครับผมมีพร้อมกล้องหลังให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผมจะเป็นชุดแต่งท่อคู่แบบนี้ ปกติจะไม่มีนะครับผมนะ แต่คันนี้ครับผมนะ ลูกค้าติดตั้งมานะ ลูกค้าคนเดิมติดตั้งมาแล้วนะครับผมไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในบ้างนะครับผมนะ ข้างในก็จะมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านในนะครับผมนะ ก็จะเปิดเข้ามาผมเปิดซันรูฟรอไว้แล้วนะครับผม <laughs> เป็นไงอีโคคาร์มีซันรูฟนี่ผมถือว่าเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับผมนะ ลูกเล่นเยอะนะ MG ต้องบอกก่อนเลยว่าพวงมาลัยมาแบบ multifunction นะครับผมเนาะก็จะสามารถรับสาย ต่อบลูทูธเป็น speakerphone ได้เลยนะครับผมเนาะด้าน หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับผมก็จะแสดง อะไรบ้างอะหน้าจอถอยหลังนะครับผม แล้วก็ FM AM มี Apple CarPlay ด้วยนะครับผมแอป Link ด้วยนะครับผมสำหรับ MG คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าล้ำมากๆนะล้ำมากๆเลยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวลืมเปิด เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 46,000 เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับรถคันนี้ตกแค่ปีละ 20,000 ก็ถือว่า พอดิบพอดีนะครับผมนะ ประมาณนี้ พอได้ใช้งานนะครับ คันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าป้ายแดงเหมือนเดิมนะครับ 700,000 กว่าบาท แต่วันนี้นะ เหลือเพียงแค่ผมขายเพียงแค่ 380,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ หรือใครที่ซื้อเงินสดนะครับผมราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตเอาไปเลยครับผมเหลือเพียงแค่ 359,000 บาท นะหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมนะ และที่สำคัญถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนงวดประมาณ 5-6 พันนะครับผมนะ ปกติ MG ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะต้องได้ดาวอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 หมื่นแต่วันนี้ครับผมนะ 20,000 รับรถได้เลยนะครับผมนะกับ MG ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วผ่อนถูกมากนะผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะผมก็เข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้หรือลูกค้าท่านไหนนะที่ไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรผมมีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะเพราะสามเหลี่ยมออโต้ของเรารถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะผมสามารถเอาเจ้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ได้ถึงที่ หน้าบ้านเลยนะถ้ารถผ่านก็ไปจอดให้ถึงที่หน้าบ้านเช่นเดียวกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ